อนุญาตให้กรี๊ดได้
ให้ให้ตลอดเลยครับผมก็ให้กำลังใจในการสอบครับจริงๆก่อนหน้าสอบแล้วก็มีไปอัดเทปรายการมาด้วยครับผม
อือหือเรียกว่าทำงานไปด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องสอบด้วยเอ่อแต่ก็แบ่งเวลาได้ดีเลยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะ
ใช่ นะฮะ
น้องน่ากลัวไหม
น่ากลัวจริงอันนี้น่ากลัวจริง
น่ากลัวจริง
อันนี้คือแบบว่าถามใครแต่ละคนแบบน่ากลัวมาก
อ๋อ
ตอนแรกก็แซวหนูว่าเฮียเหลียนก็ว่าทำไมเฮียเหลียนถึงเรียกว่าแอนนาเบล <laughs> กลัวถ้าไม่แต่งหน้าน่ารักครับผม
โอ้โห
แต่ถ้าหนูแบบแต่งหน้าแล้วก็ไม่ทำหน้าแอนนาเบลก็น่ารักอยู่แต่ถ้าหนูทำหน้าแอนนาเบลน่ากลัวมาก
ยังไงก็
พี่พี่รักน้องไหม
พี่รักน้องไหม
ไม่น่าถามนะคำถามนี้รู้กันอยู่เป็นอะไรที่รู้กันอยู่นะคะอ่ะก็เรียกว่า